อันนี้จะมาทำการรีวิวซอมบี้ของเซิร์ฟ Dynamic นะครับ ซอมบี้จะมีเกิดตามเมืองเราจะหาซอมบี้ได้ยังไง จุดสีแดงตามแผนที่นะครับ คือจุดที่ซอมบี้อยู่ อย่างเนี้ยคือซอมบี้อยู่ตรงนี้บ้าง ตรงนี้ตรงนี้ คือซอมบี้อยู่ตรงนี้ เราถ้าเป็นเด็กใหม่เข้ามา ไม่ไม่มีอาวุธจะตีซอมบี้ได้ยังไง หนึ่งคือ point ที่ให้ในเกม ต้องมารับตรงจุดเด็กใหม่ก่อนของขวัญหน้าของข้างหน้าเนี่ย ให้กดรับ แล้วก็จะได้ยี่สิบ point ยี่สิบ point เอาไปทำซื้อกาชา กาชาซื้อได้ในกระเป๋า donate แล้วก็กาชาทั่วไป สุ่มที่ไหน สุ่มที่คาสิโน เปิดทับ จี พี เอส ไปดูเลยว่าอยู่ตรงไหน คาสิโนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาตั้งแผนที่แล้วก็สุ่มเลย ถ้าโชคดีก็ได้สนับ โชคร้ายหน่อยก็ได้เกลือ แต่ว่าถ้าเรา <coughs> ไม่มีอาวุธเลย เราสามารถไปตีอาวุธได้ อาวุธสามารถตีได้ในที่นี่เลย ในที่สร้างอาวุธ สร้างอาวุธไอ้ทำอาวุธใช้อะไรบ้าง ใช้เงินแดงอะไรพวกนี้นะครับ สามารถไปดูได้ อันนี้เรามาลองตีซอมบี้กันดูนะครับ ว่าของที่แบบจะได้อะไรบ้าง ได้เงินแดงสองพันได้กล่องอาบน้ำฆ่าซอมบี้ฆ่าไม่ยากนะครับฆ่าง่ายๆฆ่าซอมบี้ฆ่าไม่ยากนะไม่กี่ทีก็ตายละถ้าเลือดมันน้อยนะ อันนี้ได้มาเครื่องมือซ่อมรถ ไปหาซอมบี้ต่อดีกว่านี่เดี๋ยวเอาใช้หมัดปลาต่อยซอมบี้เลยแต่มันจะตายไหม
สวัสดีครับแอดมินสุดหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยมาฆ่ามันดิ
ผมไปแล้วนะครับแอดมิน
อันนี้เนี่ยมาฆ่ามัน
จะตายแล้วตายฆ่ามันเลย
อะไรนะครับ
เนี่ยมันจะตายแล้วฆ่าเลย
ขอบคุณครับแอดมิน
ได้อะไรอ่ะ
ได้ได้กล่องซ่อมรถครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันเขียนว่าไงนะ
มันเขียนว่าไง
อะไรนะครับ
มันเขียนว่าไง
มันเขียนว่าไง
มันเขียนว่า เครื่องมือซ่อมรถครับสำหรับคนขับรถไม่แข็ง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ไปแล้วครับ
คุณได้กาชากาชาก็คือกาชาปกติที่ไว้สุ่มสนับอะไรเงี้ยแหละ ฆ่าไม่ยากนะ เดี๋ยวก็ตายละ มั้ง นะตีตัวนึง นี่ วายคุณไม่ได้อะไรเลย โอเคนะครับวิธีการหาซอมบี้อะไรก็ประมาณนี้นะ